สวัสดีครับพอกันเลยนะครับบัดนี้ฝนตกแล้ว ห้อยล้มหัวงามกะเสียวหัวลงมาลงยูทูบขายนะครับเด้ออันนี้คือเจ้าโตโน่ลูกมาริโอ อายุได้เจ็ดเดือนครับผม หนังหนาแซ่ไงหูหลายครับแต่ว่าสีแพ้วครับผม อาจจะเอามาเปิดราคาขายครับผม ขาย ทั้งแม่ทั้งลูกเรือว่าแยกขายแต่ว่าใจก็อยากแยกขายแหละครับผมขายแต่เฉพาะเจ้าโตโน่นี่ออกก็ได้ครับ ผมเปิดราคาไว้อยู่ นี่สิบสองหมื่นนะครับเด้อ เจ็ดรถห้อยไอ้ ออกงวด ห้อยล้มครับผม นี่แดดมันก็อยากของธรรมดาครับงวดตัวนี้เลี้ยงง่ายกินหลายกินเก่งหูครับ หูหลายครับหูนี่เจ็ดสิบกว่าแล้วตอนนี้ครับผม ทางหน้าตาไงคอไง มือลึงไงครับผม ได้เจ็ดเดือนนะครับงวดตัวนี้อายุได้เจ็ดเดือน เอ่อ ถ้าสิเขาเบิ้งว่าผมกับเบิ้งได้ทั้งอ่า ยูทูบ ช่องต้องไบโอเทคนะครับได้ เอฟ ซี ของต้องไบโอเทคกับเขาช่องว่าผมได้ ป่านนี้มันมีหยามีหยังแล้วฝนตก ฝนลงแล้วก็สิเอาว่ามาไล่ขายเรื่อยๆครับผมมีหลายตัวครับช่วงนี้ เอ่อเริ่มแรกก็สิเอาเอา เจ้าโตโน่ลงมาไล่ขายก้อนหมูนะครับเด้อสนใจก็โทรมาทักมาได้ เอ่อห้อยล้มง่วงงามครับขอนแก่นพิกัดอยู่จาก ท่าพระไปโกสมอยู่บ้านง่วอยู่บ้านหนองหญ้าแพทย์นะครับได้ออกจากสามแยกท่าพระมาแปดกิโลครับมาฮอด เอ่อ มาฮอด เต็นรถห้อยล้มครับมันง่วกันอยู่ในเต็นรถนี่แหละครับผมทั้งขายรถทั้งขายง่วครับผม สนใจก็โทรมาทักมานะครับเด้อเอาบัตรนี้สิให้เบอร์โทรนะครับเด้อ ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าเจ็ดสี่ หนึ่งสามหนึ่งเก้าครับผม เอาทวนอีกทีหนึ่งนะครับเด้อ ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าเจ็ดสี่ หนึ่งสามหนึ่งเก้าครับผม สนใจก็โทรมาทักมานะครับเด้อ ไปทายแม่เพิ่นเบิ่งนะครับผม อันเอาทั้งแม่ทั้งลูกกันราคาเปิดไว้อยู่สามสิบห้านะครับเด้อเราก็อยู่ ที่สองหมื่น ใจกับโทรมาทักมาเต้นรถอ่าห้อยล้มครับผม งามันเริ่มหลายแล้วเริ่ม ซื้อว่าเขาไป เลี้ยงไปขายไปเนี่ยครับบาทก็ได้ สนใจกับโทรมาทักมาเลยครับเด้อ เอาไปเฮ็ด พอพันธุ์เอาไปรีดน้ำเชื่อได้สบายครับงัวตัวนี้ งัวอยู่นี่บ่น้อยโตครับผมเก็บตัวขายปั๊บสุดโตครับผมแต่ว่าติดคอยลงไปเรื่อยๆแหละครับผม สนใจเจ้าโตโน่ก็โทรมาทักมานะครับเด้อ เอาบัดนี้กติกราบลาพี่น้องชาวงัวงาม ทั่วประเทศไทยนะครับเด้อ อ่าที่เขาชมงัวผมได้ก็คือเขายูทูบของ ช่องต้องไบโอเทคนะครับเด้ออ่า เอฟ ซี ต้องไบโอเทคทุกคนกะ เขาเบิ้งในหันน้องเพิ่นถึงมีแต่งัวงามลงขายหลายๆครับผม ที่ห่างหายไปก็คือ มันไม่ได้ขายครับมันติดโควิดอยู่นี่ยังกับบ่รู้คือกันครับตอนนี้มันมีหาแล้วครับผม เอาบัดนี้กราบลาสวัสดี พี่น้องชาวงัวงามนะครับเด้อครับสวัสดีครับ